เป็นตัวหลักของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อ Wonder Woman สองพันสิบเจ็ด โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ผมนะ BasterST นะฮะวันนี้เราจะมารีวิวสกินนะฮะที่ทุกคนอาจไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะมารีวิวเป็นวิดีโอฉบับวิดีโอนะฮะเครดิตคลิปผมจะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะโอเค เราไปดูสกินแรกกันเลยนะฮะว่าเป็นสกินของตัวอะไร ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะฮะแต่ละสกินนะฮะตัวแรกก็จะเป็นเทลแอนนัสนะฮะตัวธนู ที่มีอัตราการชนะที่สุดมากที่สุดในเซิร์ฟไทยตอนนี้นะฮะในการเล่น rank นะฮะถ้าทุกคนดูข่าวสารของเอ่อการอัปเดตของทางเพจนะฮะเพราะตัวนี้เป็นตัวที่มี อัตราชนะมากที่สุดนะครับก็เยอะพอสมควร สำหรับสกินนี้ก็ทำออกมาดีมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาวุธธนูเนี่ยที่มีรูปลักษณ์ใหม่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีธนูใหม่นะครับเอฟเฟกต์อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะฮะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่เป็น อีโว นะ นะฮะโอเค ก็สำหรับสกินนี้ก็ให้ไปเลยนะฮะเจ็ดนะครับอ่าพูดเล่นไปงั้นนะฮะก็ ถือว่าทำออกมาดีนะครับไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ สกินต่อไปครับเป็นสกินของแพนด้าคุงนะฮะที่หลายคนเนี่ยผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยที่แบบเอ่อรีวิวสกินลิง ร่าง blue นะฮะแล้วก็มีสกินแพนด้าติดมาด้วยนะฮะหลายคนเนี่ยบอกว่ามันตลกแต่ผมมองแล้วนะคือมันน่ากลัวนะสกินนี้ดูหน้าตาแล้วก็น่ากลัวมากๆนะฮะดูฮะ ก็เป็นชุดแนวนักเรียนจอมอ้วนหรือว่าเป็น อะไรสักอย่างติดอยู่ด้านหลังนะฮะถือปากกาด้วยนะฮะ สำหรับสกินนี้นะครับด้านหลังของเอ่อ แพนด้าน่าจะเป็นปากกาหรือว่าเป็นที่วาดรูปอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ทำมาดีมากนะฮะตลกนะฮะโอเค ก็สวยนะฮะอาจจะมีคนอยากซื้อนะครับสำหรับสกินแพนด้า มันจะเป็นครูหรือว่า นักแบบนักเขียนอะไรสักอย่างนะครับสำหรับสกินแพนด้าก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ไปดูสกินของ ตัวต่อไปนะครับเป็นสกินของซูเปอร์แมนนะครับที่จะมาในเซิร์ฟไทยแล้ว นะใครที่รอก็ เอ่อดูคลิปผมก่อนก็ได้ว่าควรที่จะซื้อหรือไม่หรือว่าไปดูหาค้นข้อมูลให้ ครบถ้วนนะฮะว่ามันเก่งจริงหรือเปล่าหรือว่าเหมาะกับตัวคุณหรือเปล่าบางคนเนี่ย เอ่อคิดอยู่แล้วว่าจะซื้อตัวนี้แน่ๆแต่ รู้ไหมว่ามันเล่นยากหรือว่ามันเล่นเข้ากับตัวคุณไหม แล้วก็มันเป็นสายยังไงมันช่วยทีมได้ดีไหมอันนี้คุณต้องหาข้อมูลให้ดีนะสำหรับสกินนี้ก็ได้รีวิวไปแล้วก็สวยเหมือนกันนะฮะสำหรับสกินตัวนี้นะครับโอเคไปดูสกินต่อไปกันเลยนะครับ สกินนี้เป็นสกินของลินดิสนะฮะผมก็อ่านว่าลินดิสนะ ก็เป็นตัวคล้ายๆกับมี skill คล้ายกับแวนนะฮะแล้วก็ cooldown เร็วมากๆ เป็น carry นะครับตอนนั้นผมก็เล่นได้เล่นอยู่ ก็ถือว่า cooldown โคตรเร็วนะครับไม่ต้องแบบใช้ skill รัวๆก็ได้นะฮะกด skill แทบไม่ทันนะฮะ บาง skill เนี่ยสามารถเห็นศัตรูภายใน map ได้นะฮะก็เป็นการช่วยทีมที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวลินดิส skin นี้เอ่อ skin นี้ก็เหมือนคล่องเวลานะฮะโอเคไปดู skin ต่อไปครับ นี่ฮะพระเอกของเรานะครับแม็กนะครับเป็น skin ที่สวยมากๆนะเท่าที่ผมเคยดูมานะฮะก็ skin เก่าก็เหมือนจะเก่านิดนึงสำหรับ skin นี้ก็มีชุดใหม่ออกมาเลยนะฮะ คล้ายๆกับเป็นชุดเอ่อสีเขียว รักโลกนะครับก็เหมือน โฆษณาอะไรสักอย่างนะที่ทำการ์ตูนออกมาแนวนี้นะฮะเป็นตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างสำหรับตัวแม็กก็เป็นตัวที่ เป็นแท้งนะ นะครับมี skill ที่แท้งแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยสามารถพุ่งไปหาศัตรู ในความเร็วที่เร็วพอสมควรนะความเร็วแสงเลยก็ได้นะครับโอเค skin นี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะและก็เท่ด้วยนะครับไปดู skin ต่อไปฮะ มาถึง skin ของเจ้าทิมมี่นะฮะก็ตัวตลกหรือว่าเป็นตัวที่มีพลังเวทนะครับ เป็น skin นี้เขาจะเปลี่ยนตรงเกราะนะฮะที่ตัวสองตัวนี้เข้าไปอยู่นะครับก็จะเป็นสีแดง red นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวของเจ้าทิมมี่ที่อยู่ด้านในนะครับก็จะเป็นตัวสี เหลืองนิดๆนะฮะแล้วก็ส้มนิดๆนะครับโอเคสำหรับ skin นี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น skill mage นะนะฮะแล้วก็มี skill ที่แบบสามารถชุบชีวิตเพื่อนแล้วก็ทำให้เกิดใหม่ได้นะฮะทำให้ตัวเองเกิดใหม่หรือว่า เพื่อนในทีมนะครับก็ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับโอเคไปดูตัวต่อไปนะฮะนางเอกของเราวันนี้นะครับ ก็คือ Wonder Woman นะครับสำหรับ skin นี้นะฮะดูเหมือนว่า skin นี้ จะเคยเห็นในรูปภาพใน Google นะเหมือนจะเป็นผู้หญิงแบบนี้เลยฮะแล้วก็ใส่กางเกงแล้วก็เสื้อผ้าแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเป็น skin ใหม่ของเกม ROV นะฮะ แล้วก็เป็นตัวหลักของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อ Wonder Woman สองพันสิบเจ็ด นะแต่ตัว skin ใหม่ของเขาเนี่ยอาจจะเป็น เป็น skin ที่อาจจะมาครั้งแรกเลยก็ได้นะครับก็ย้อนยุคไปอีกนะฮะเป็น skin ย้อนยุคเลยก็แล้วกันดูที่เกราะนะฮะก็เท่เหมือนกันนะโอเค มาดู skin ต่อไปนะฮะตัวนี้ Torrent นะครับที่มี skill mage ที่แรงมากๆนะฮะพี่ผมก็ชอบเล่นมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะในช่องการเล่นเกมเมอร์นะครับพี่ผมบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวโหดในอนาคตนะครับ เพราะมี skill ที่สามารถ blink หนีหรือว่า combo ฝ่ายตรงข้าม เวทเนี่ยที่แรงมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ระเบิดพลังอะไรแบบนี้นะครับของสายฟ้าที่ช็อตแล้วก็สามารถวิ่งหนีศัตรูได้รัวๆนะครับโอเคสำหรับตัวนี้ก็ skin สวยอยู่นะฮะเป็น skin แนวผมขาวนะฮะอ่าสำหรับตัวนี้นะโอเคไปดูตัวต่อไปนะฮะ ก็คือโอเมนนะครับตัวที่มาครั้งแรกโกงมากๆนะฮะเพราะว่ามันมี bug ในการเอาคองภายในเลเวลหกหรือว่าเลเวลสามนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเงือบเหมือนกันนะครับบางทีเล่นไปแล้วก็หลุดนะครับแต่ตอนนี้เขาได้แก้ bug แล้วนะ skin นี้ก็จะเป็น skin แนวทหารนะครับแล้วก็ถือปืนแต่เป็นดาบนะฮะโอเคสวยเหมือนกันให้แปดเลยนะฮะ สำหรับ skin ทหารของโอเมนนะครับไปดู skin ต่อไปฮะ นั่นก็คือตัวแอรัมหรือว่าเอรัมนะครับที่มี skin สวยมากๆนะฮะเป็น skin ของปีศาจหรือว่าคล้ายๆกับ skin ของกาลีนะถ้าทุกคนมองดีถ้ามันมีสี่มือนะฮะจะคล้ายๆกับกาลีเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ tank นะครับ ดูฮะ tank support skill เป็นเวทนะฮะไม่ไม่ไม่ได้มีสีมือคล้ายๆกับกาลีนะเขาเป็น skill ที่ทำความเสียหายในวงกว้างนะครับเป็นการปล่อยสิงโตหรือว่าปล่อยวิญญาณสิงโตออกมา ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะฮะก็ไปดูได้นะครับสำหรับตัวแอรัมนะครับอ่าตัวนี้ก็ skin สวยอยู่นะ คล้ายๆกับเป็นชุดทองอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค skin ตัวต่อไปนะครับ Bomberman หรือว่าวิฟนะฮะตัวที่มี skill ปืนนะครับเป็นคล้ายๆกับไวโอเลตนะที่มี skill ยิงสองทีแล้วก็ลดเยอะเหมือนกันนะครับโอเค skin ที่สวยมากๆนะเป็น skin แนวหุ่นยนต์อลังการงานสร้างมากๆนะฮะดู มีเอ่อ missile ที่ ไม่ใช่ missile ดิน่าจะเป็น เอ่อปืน นะปืนใหญ่นะที่อยู่ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับเป็นปลาฉลามนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอหรือว่าเคยต่อสู้มานะตัวนี้ก็อยู่ในระดับต่ำกว่าไวโอเลตนะเพราะว่า เออเขาเนี่ยไม่ได้โหดตอนต้นเกมเนี่ยเขาโหดตอน late game นะครับเพราะว่าตอน late game เขาเนี่ยจะโหดมากๆเวลายิงเนี่ยนะฮะรัวทั้งรัวทั้งแรงนะฮะปล่อย skill มายิงลดทีนี่โอ้โหนะครับแรงมากๆเลยนะฮะสำหรับตัว Bomberman หรือว่าวิฟนะฮะ ก็สำหรับเอ่อฮีโร่ที่มี skin ใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจก็อาจจะมีแค่นี้นะครับอันนี้ผมก็เอามาวิดีโอมาจาก ช่องช่องหนึ่งนะครับผมจะให้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะโอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะฮะอย่าลืมกด subscribe กันนะครับบ๊ายบายฮะ